มวยบาร์ไปคลึกหนึ่งสองระมือไปบรูต้องกระตูรอสางรางอันกลอมากระปูรไม่สูรยูรนะนงโลตรวน วันนาใส่ปัด จับกระจัดนาใส่ลวยด้วยเจนสันอันดองดอปลอรนามาจะพันแซมสายให้บันอ่อนซอยกบรู มานางลอมานางปัดโนก็สงัดอากันบรูตะกูรนา ออดครองเปิงยักกระเดิบกระตันลากองเปิงปารนาปอเจ้ามูลอ รูให้ชรยอให้จังตีสังไครตะดงกรงวีลก่อนปล่อยบรูดังอปูดังตะบีรตะดงกรงวีรเวียงวังฟังรนา ให้จึงลาลาเหิมฟังยานาดังปอดังสปอก่อนปล่อยบรูเจเยิงอ่อนอบรูให้จอรมอยทีเทียบแซมซ้ายแฮระเวียลตะยนเชียรนาตึรนาชูเฮิมก่อนรมอนแก่ตืดป่วยบรูมาเฮิมพวกรูตัวผู้อยู่จะเรียน ย้อนบันกลัดกระชันย้อนแจย้อนปริยับก่อนกวยบรูเจเยิงตีเตียบย้อนปริยับพูดอมูดก็ตันลม ปลามมูดก็จังฟันจังตีดังบันเชียนจันรันจอชรนอมือบรูให้อ่อนสมัยมาก็จุงให้จังระบอกก็ทุ่งพระปนะแย่
เสียงเย็น ไม่ช่วยไม่ช่วย